กว่ากิโลนี่แหละ ออกจากลำปลายมาศมา 10 กว่ากิโล เส้นทางคูเมืองลำปลายมาศ ว่าซั่นว่า แล้วสวนอินทผลัมนี่ก็จะตั้งอยู่บ้านตลาดโพธิ์ค่ะพี่น้อง บ้านตลาดโพธิ์เนาะ ตำบลตลาดโพธิ์ บ้านตลาดโพธิ์ โอ้ย พี่น้อง อันนี้กำลังต้นน้อยเขาเจ้าเนาะ เห็นน้องไปปลูกอยู่บ้านแล้วบ่ทันได้เป็นหน่วย อันนี้ปลูกข่าค่ะ ปลูกข่า นี่ ประสบความสำเร็จแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จ คือมีรายได้แล้วเด้นี่ มีรายได้ประจำแล้วนี่ เขาทำมามีรายได้ประจำแล้ว พี่น้องจ๋า มาเบิ่งสะออน สะออนเนาะค่ะเนาะ งามๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้เนาะ เพิ่นเฮ็ดได้ก็เอิ้นว่ารายได้ของเพิ่นล่ะนี่ ตกเป็นปีมา เดี๋ยว ปีหนึ่งเพิ่นจะตกเป็นเงินเท่าใด เฮาจั่งถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้เฮา ยายแมวพามาชมเนาะค่ะเนาะ ป่าอินทผลัม พี่น้องคะ พุ้น แต่ละลูก แต่ละผล แต่ละ โอ้ย เขาเอิ้นทะลายติ เขาเอิ้นทะลายหนึ่ง ทะลายหนึ่งนี่ โอ้ บ่แม่นน้อยๆ นะ พี่น้องคะ สุดยอดจริงๆ เลย สุดยอดจริงๆ เลย อินทผลัมของสวนตลาดโพธิ์ พี่น้อง อันนี้ลูกเล็กเพิ่นตินี่ ลูกเล็กหรือลูกตกเกรดเพิ่น ลูกเล็กบ่ สิข้ามได้บ่ ข้ามไม่ได้แล้วตรงนี้ อ๋อ จ้า พี่น้องคะ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่เคยเห็น ข่อยบ่เคยพ้อ เกิดได้ใหญ่มา ข่อยกำลังเคยเห็นนี่ล่ะ ข่อยเห็นตั้งแต่อยู่ในโทรทัศน์ บัดนี้ข่อยมาเห็นสวน สวนสดจากสวนเลยเนี่ย สดจากสวนเลย มาพี่น้องมา เดินตามมาเลยจ้า ตามมาเลย เดี๋ยวจะพาไปชมให้ทั่วสวนเลยค่ะ ไอ้ตรง อ๋อ นั่นทางด้านหลังกำลังปลูกอีกค่ะ กำลังปลูกอีก อ๋อ ที่เพิ่นเพิ่มขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ อ๋อ เพิ่นได้ผลแล้วเพิ่นก็ปลูกอีก โอ้ <coughs> อินทผลัม เนื้อที่ 6 ไร่ 6 ไร่พี่น้อง เฮ็ดเป็นเงินได้ปีละจักแสนนี่เจ้าว่า เอ้า เพิ่นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยเนี่ย สะออนเนาะค่ะเนาะ สะออนเพิ่นสร้างรายได้ได้พี่น้องคะ เพิ่นสร้างรายได้ได้แล้วนี่ นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าคนสิรวยยั้งไว้ก็บ่อยู่เนาะ คนจะได้ คนจะรวยยั้งไว้ก็บ่อยู่ เฮ็ดจั่งใดไว้ก็บ่อยู่ เพราะว่าเพิ่น อันนี้ร่วงลงมา ร่วงลงมานี่คือน้องเขาสุกแล้ว แล้วน้องก็จะไหลลอดลงมานี่แม่นบ่ค่ะ ลูกบ่สมบูรณ์เพิ่น เดินเบาๆ เด้อค่ะ ระวังลื่น เพราะว่าน้องเขาชอบแบบนี้ น้ำแฉะๆ จืดๆ อื่นๆ ป่าไม้เขาจะชอบแบบนี้แหละนี่ เขาชอบอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง ถ่ายไปทางพุ้นให้เบิ่งนี่ เบิ่งสะออนบ่พี่น้อง เนื้อที่บ่ต้องหลายเด้ค่ะ เนื้อที่ไม่ต้องมาก เนื้อที่แค่นิดๆ หน่อยๆ เราก็ทำได้ ถ้าเรามีน้ำเพียงพอ ถ้ามีน้ำเพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เจาะเอาเฮ็ดเอาแล้ว เฮาอยากได้เฮาก็เฮ็ดเอาติ ตกแต่งเอา เอาน้ำให้ได้พอ แล้วก็ปลูกดูแลให้ได้นะคะ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ใช่ ฝั่งนี้ก็ใช่ โอ้ย นี่ลูกสีม่วงตัวนี้ไหม ลูกสีม่วง เทียมเล่นๆ ก็เลือดอีก อันนี้ลูกสีม่วงค่ะ ลูกสีม่วงคือสายพันธุ์หนึ่งอีกต่างหากตัวนี้เนาะ ฝั่งทางนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งต่างหาก โอ้ย พี่น้อง ข่อยสมาอ่อนซ้อนแด่ อ่อนซ้อนแด่ อ่อนซ้อนแด่นอ อ่อนซ้อนแด่ อ่อนซ้อนแด่นอ โอ้ย ข่อยอ่อนซ้อนแด่ เจ้ามาอยู่วังนี้ สั่นบ่อุ่นคนสวย สามารถทำให้รวย อยู่กลางโคกกลางป่า ป่าแท้นอนี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้นำแนวเพิ่นนอ ข่อยมาอ่อนซ้อนกะดอ โอ้ยเนาะ ข่อยเสียดายหลายพี่น้องเอ้ย ข่อยอยากได้คือเพิ่นเลย <laughs> จักบาทซะเถาะ <laughs> จักบาทซะเถาะ ไม่ได้ดม ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดี คือเพิ่นว่า <laughs> ไม่ได้ดม ดมกลิ่นก็ยังดี ไม่ได้ชม ดมกลิ่นก็ยังเอา คือว่านะ โอ้ สะออนของเพิ่นค่ะ สะออนหลายอีหลีเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดเลย อู้ สวนเพิ่นกว้าง เพิ่นก็หลาย เพิ่นก็เฮ็ดได้ พี่น้องคะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืม อย่าพลาด มา อย่าลืมแวะ อย่าลืมชม อย่าลืมแวะซื้อ แวะอุดหนุน ไอ้หยังก็ชื่อสวนเพิ่นหยังก็หือ ลืมแหม
อินทผลัม
สวนอินทผลัมบ้านอะไรชื่อ ตลาดโพเฉยๆ ใช่ไหม สวนอินทผลัมบ้านตลาดโพ บ้านตลาดโพ จ้า สวนอินทผลัมบ้านตลาดโพ เบิ่งเพิ่นขึ้นนั่งร้านขึ้นไปเฮ็ด พุ้นน่ะพี่น้อง มันสิแม่นน้อยหยังเนาะ บัดนี้กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งแบงค์สีใบพันธบัตร <laughs> สีแดงสี่ใบติ ต่อกิโลเนาะ บัดทีนี้พวนหนึ่งนี่เคยได้น้อยติพี่น้องเอ้ย ข่อยยังมาสะออนแท้เนาะ ป๊าด เป็นเงิน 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 เงินทั้งนั้นน่ะนะ เงินทั้งนั้นพี่น้องนะ เงินทั้งนั้น อยากได้เด้ อยากได้แนวเด้ อยากได้เด้ อยากได้แนวเจ้าเด้ ป๊าด แม่นหมด อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งอีก โอ้ คักอีหลี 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 แต่ละสายพันธุ์นี่แม่เอ้ย แม่เจ้าเอ้ย แม่เจ้าเอ้ย สุดยอดเลยแม่เจ้าเอ้ย สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ย อุ้ย ผู้ใดบ่ทันเห็นก็มาแวะ ผู้ใดบ่ทันเห็นก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาชมเด้อ มาชมพร้อม มาซื้อพร้อม มาเบิ่งคักๆ โลด ฮอดสวน เจ้าของสวนดีดี เจ้าของสวนก็ได้ ลาวบ่แพง ลาวบ่แพง ลาวบ่หวง ลาวให้เฮาชมได้ ลาวให้เฮาเบิ่งได้พี่น้องคะ ลาวให้เฮาเบิ่งได้ ให้ชมได้ หว่องนั่งเล่นเป็นตานั่ง ตานั่ง บ่มีฮอดยุง หว่องนั่งเล่นเป็นตานั่งตลอดเลย เพิ่นเฮ็ดศาลาน้อยให้นั่งเล่น สั่งกาแฟมากิน สั่งกาแฟมากิน สั่งส้มตำอินทผลัมมากิน ส้มตำอินทผลัมเมื่อกี้ก็กินให้ดูแล้ว มีหลายหลายอย่าง ทั้งกาแฟทั้งอิหยังเพิ่นก็มีจำหน่ายเนาะค่ะเนาะ มาชมวิวสวยๆ พร้อม ได้กินอินทผลัมพร้อม จ้าพี่น้องคะ สวยงามมากเลยค่ะเนี่ย สวยมาก สวยอีหลี เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยคาดคิดว่าสิมาอยู่ใกล้ๆ เฮานะ เคยเห็นแต่อยู่ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอื่นจั่งซี้นะ บ่เคยเห็นอยู่ใกล้ๆ เจ้าของปานนี้ อันนี้อยู่ใกล้ๆ เจ้าของเลยเด้พี่น้อง อยู่ทางผ่านกลับไปกลับมาเลยแหม ยายแมวก็แล่นผ่านกลับไปกลับมาประจำเด้ค่ะ แต่ว่ายายแมวบ่ได้แวะลาวจักเทื่อ มื้อนี้ยายแมวมาแวะ มื้อนี้ยายแมวมาแวะ โอ้ สุดยอดเลย เจ้าของร้าน ร้านเพิ่นน่ะ ร้านสวยๆ งามๆ เพิ่นตกแต่งได้สวยๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้นฝ้าย งานดอกฝ้ายเมืองเลยที่พี่จับแขน เดินเกี่ยวแขนหลายคู่ ดอกฝ้ายเลย เขาเข้าชมเมียงูดูรถใต้ถัง น้ำตาพังไหลร่วง งานดอกฝ้ายปีนี้เหงามาก อยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่หวง เพราะว่าเขามีเมีย เพราะว่าเขามีเมีย เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ <laughs> นักร้อง สวัสดีเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ซอยกันค่ะ